สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Twin Guiding Light of the Soul นะคะ วันนี้พี่มาฝนจะมาเปิดไพ่ด้วยการรับสารจากเบื้องบน และเป็นผู้ส่งสารให้กับทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในแรนดอมวันนี้นะคะ วันนี้พี่มาฝนรู้สึกได้รับพลังงานที่เบื้องบนอยากส่งต่อให้กับทุกๆคน หากใครที่เข้ามารับชมรับฟังแรนดอมวันนี้ นี่อาจจะเป็นสารที่คุณควรรู้ นี่อาจจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณควรจะรับรู้สารนี้ ขอให้คุณที่ผ่านเข้ามา มารับสารไปพร้อมๆกันนะคะ พี่หมอฝนขออนุญาตเป็นผู้รับสารและเป็นผู้ส่งสารให้กับทุกๆคนค่ะ ก่อนอื่นพี่หมอฝนต้องขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์ Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จักรวาลเบื้องบน และจักรวาลที่คอยปกปักรักษาทุกๆดวงจิตทุกๆดวงวิญญาณที่ผ่านเข้ามารวมทั้งที่คอยดูแลปกปักรักษาพี่หมอฝนด้วย ขอให้พวกท่านได้มาเป็นแสง ได้มาเป็นไกด์นำทางผ่านทางหน้าไพ่ที่พี่หมอฝนกำลังจะเปิดในวันนี้ หากพี่หมอฝนเปิดไพ่วันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พี่หมอฝนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ พี่หมอฝนขออนุญาตเป็นผู้ส่งสารให้กับทุกๆคนเพื่อส่งต่อพลังงานที่จักรวาลเบื้องบนต้องการสื่อตรงให้กับทุกคนได้รับรู้ในวันนี้ และส่งต่อพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนค่ะ ค่ะ วันนี้พี่มาฝนจะเปิดไพ่ทั้งหมด2สำรับเช่นเคยนะคะ พี่มาฝนชอบเปิดไพ่ทั้งหมด2สำรับเพื่อที่จะขยายไพ่ดูว่าสารที่พี่มาฝนกำลังได้รับมันชัดเจนและตรงหรือไม่เพื่อให้ได้ความชัดเจนที่สุดในการสื่อตรงให้กับทุกๆคนนะคะ พี่มาฝนจึงเปิดไพ่ทั้งหมด2สำรับเนาะมาค่ะ แต่พี่มาฝนจะขออนุญาตเปิดไพ่สำรับแรกก่อนเพื่อดูว่าเป็นพลังงานของใครและเป็นใครที่กำลังทำอะไรอยู่ในช่วงนี้ที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังแรนดอมวันนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าคุณเป็นใครและคุณควรจะได้รับสารอะไรที่เบื้องบนอยากส่งต่อถึงคุณกันนะคะ ค่ะพี่มาฝนอนุญาตสับไพ่ค่ะตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูกันค่ะ เพื่อที่ให้ไพ่ได้ตรงกับทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในเรนดอมวันนี้นะคะ ตั้งจิตนะคะ มาถึงก็ Nine of Cups กันเลยทีเดียว โอ้เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะทุกคน เป็นพลังงานที่ดีอีกแล้ว พี่มาฝนรู้สึกว่าวันนี้พี่มาฝนได้รับสัญญาณดีๆ ที่เบื้องบนอยากจะส่งต่อให้กับทุกๆคน มากๆเลย ไม่แปลกใจ เพราะว่านี่เป็นสัญญาณของจังหวะที่เข้าสู่ ดาวเสาร์และอยู่ในช่วงของเดือน 9 แล้วไพ่ใบแรกก็ Nine of Cups 9 ถ้วยกันเลยทีเดียว โอ้โห พี่มาฝนเห็นถึงคนที่ มีความสุข ทั้งภายในและภายนอก คุณมีสัญญาณที่มีความสุขมากๆเลยค่ะ คุณ กำลังมีความสุข ในชีวิตของคุณเหมือนคุณไร้กังวลเลยนะคะ ช่วงนี้ เหมือนคุณทำพลังงานภายในดีจนคุณไม่กังวลอะไรที่อยู่ข้างนอกเลย คือคุณทำพลังงานภายในของคุณดีมากๆ ความรู้สึก ความในใจของคุณมันดีมากๆนะคะ ช่วงนี้ โอ้โห พี่มาฝนรู้สึก ดีกับคุณมากๆ และเป็นช่วงที่ คุณ กำลังได้รับคำอวยพรนั้นค่ะ คำอวยพรที่คุณร้องขอ คำอวยพรที่คุณปรารถนา คุณกำลังจะได้รับพรนั้น คุณกำลังได้รับ ชัย คุณกำลังได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา คุณขอพรอะไรไว้ก่อนหน้านี้ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลารับพรของคุณค่ะ นี่ค่ะ ไพ่สเตนก็ขึ้นมา ไม่ว่าคุณจะพบเจอสิ่งใด คุณคือคนที่ เอาอยู่มากๆ คุณที่เป็นคนที่ สามารถฝ่าฟันทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ไปได้ ด้วยความรักด้วยความอ่อนโยนของคุณ คุณดูเป็นคนที่ใช้ความรักในการนำทาง ใช้ความรู้สึกดีในการนำทาง และความรักความรู้สึกดีที่มันอยู่ในตัวคุณน่ะ มันล้นมากๆ มันเยอะมากๆ จนทำให้ สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคยังยอมสยบให้กับคุณ ไพ่สเตนขึ้นมาหมายความว่าอะไร หมายความว่าไม่ว่าคุณจะพบเจอสิ่งใด คุณเอาอยู่ทุกอย่าง คุณสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปอย่างได้สวยงามมากๆ และไพ่ถัดมาเป็นไพ่สามเหรียญค่ะ เป็นช่วงจังหวะที่ไม่ว่าคุณจะต่อรองอะไร ไม่ว่าคุณจะปรารถนาอะไร ไม่ว่าคุณจะเจรจาอะไรช่วงนี้นะคะ เป็นเงินเป็นทองให้กับคุณมากๆ คุณจะสำเร็จในการเจรจา คุณจะสำเร็จในการ ปรารถนาในการวางแผนของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังสร้างช่วงนี้อะค่ะ มันจะสำเร็จค่ะ มันเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆ และนี่ค่ะ ไพ่8ถ้วยนะคะ ไพ่9ถ้วย ไพ่8ถ้วยขึ้นมา มันเป็นพลังงานที่เปี่ยมล้น มันเป็นความรู้สึกที่เปี่ยมล้นมากๆ คุณอยู่ในช่วงจังหวะที่พี่หมอฝนเห็นว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่คุณมีความสุข มีความเต็มภายใน และ มีความเต็มจนล้นออกมาสู่ภายนอก จนทำให้เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลัง สมปรารถนา คุณขอพรอะไร คุณก็จะดึงดูดพรนั้นกลับมาให้คุณ ได้อย่างง่ายดาย และคุณก็เป็นคนที่อยู่ในช่วงของการมีความสุขมากๆเลยค่ะ พี่หมอฝนขอเปิดไพ่อีก5ใบนะคะ โอ้ เป็นพลังงานที่ดีอีกแล้วค่ะวันนี้ พี่หมอฝนเห็นพลังงานที่ดีมากๆของคนที่ผ่านเข้ามาในแรนดอมวันนี้ค่ะนะคะ คุณกำลังมีความสุขมากๆในชีวิตช่วงนี้ เป็นไพ่ดีทั้งหมดเลยนะคะวันนี้ โอ้ พี่หมอฝนเปิดไพ่วันนี้ทำไมเป็นพลังงานที่ดีจังเลย เป็นพลังงานของใครกัน พี่หมอฝนรู้สึกว่าเป็นพลังงานของคนที่แบบว่ามีความชัดเจนในชีวิต แล้วคุณมีความสุขต่อชีวิตของคุณมาก คุณเหมือนไร้กังวลช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ว่าคุณจะฝ่าฟันอุปสรรคอะไร คุณจะได้รับชัยชนะ คุณจะได้ออกเดินทางไปคว้าชัยคว้าความสำเร็จของคุณกลับมา ไม่ว่าคุณจะทำอะไรช่วงนี้นะคะ โอ้โห ไม่ว่าคุณจะเลือกสรรอะไรช่วงนี้นะคะ งานของคุณมันจะประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียว งานที่คุณปรารถนาช่วงนี้บอกเลยว่ามันจะสร้างความสำเร็จให้กับคุณ ไม่พอสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณ คุณจะได้รับเงิน ก้อนใหญ่ช่วงนี้เข้ามา ให้กับคุณ ด้วยงานของคุณนั่นแหละค่ะ งานที่คุณกำลังทำในช่วงนี้นะคะ คุณจะได้เลือกงานนั้น คุณจะมีความคิด มีไอเดียเกี่ยวกับงานของคุณช่วงนี้ เป็นไอเดียที่ Higher Self กำลังนำทางคุณ เป็นไอเดียที่จักรวาลเบื้องบน ส่งสติส่งปัญญาให้กับคุณได้บรรเจิดในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณคิดไอเดียอะไรได้ช่วงนี้ ทำเลยค่ะ ทำเลย เพราะว่าเป็นช่วงที่ จังหวะชีวิตที่ดีของคุณและ สัญญาณที่คุณได้รับ มันจะนำพาความสำเร็จ นำพาความมั่งคั่งให้กับคุณ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับงานของคุณนะคะ พี่หมอฝนมุ่งตรงไปที่งานเนาะ เพราะว่าไพ่ไม้เท้าขึ้นเยอะมากๆ งานจะทำให้คุณรวยค่ะ งานที่คุณคิดช่วงนี้จะสร้างเงินให้กับคุณค่ะ คุณ มีความสุข มีความสำเร็จ มีความอุดมสมบูรณ์ภายใน และมันส่งผลให้งานของคุณก็จะประสบความสำเร็จ ตอนนี้คุณ ไม่ว่าคุณจะเลือกไปทางไหน ไม่ว่าคุณจะออกเดินทางไปเส้นทางใด คุณจะประสบความสำเร็จค่ะ งานของคุณจะนำพาความสุข ความสำเร็จ และความมั่งคั่งมาให้คุณนะคะ มันเป็นไพ่ที่ดีมากๆ พี่มาฝนรู้สึกว่าอ่านไพ่แล้วก็รู้สึกดีไปด้วย มันเป็นช่วงที่คุณเปลี่ยนงานแน่ๆ เป็นช่วงที่คุณกำลังเริ่มทำงานอะไรใหม่ๆ และเหมือนว่าช่วงนี้คุณฟื้นฟู จักระ ภายใน ของคุณ ใครอาจจะบางคนอาจจะไม่รู้ถึงจักระภายใน แต่ว่าก็คือคนที่ฟื้นฟู จิตวิญญาณภายในของคุณ จนคุณรู้สึกดีต่อตัวคุณเอง จนคุณรู้สึกเต็มต่อตัวคุณเอง และ มันส่งผลให้ คุณกำลังดึงดูดภายนอกที่ดีมาให้คุณด้วย ไม่ว่าจะเป็นงานที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเงินที่ดี ไม่ว่าจะเป็น มิตรภาพที่ดี คุณมีพลังงานที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ค่ะ พี่มาฝนขอเปิดไพ่อีกหนึ่งสำรับ เพื่อขยายไพ่ช่วงนี้ของคุณนะคะ มาดูกันค่ะว่าจักรวาลเบื้องบนกำลังจะบอกอะไรให้กับพลังงานดีๆที่ผ่านเข้ามาในแรนดอมวันนี้กันค่ะ คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่คุณดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ โดยเฉพาะงานกับเงินของคุณช่วงนี้นะคะ คุณกำลังจะได้รับพร คุณอาจจะไปขอพรเรื่องงาน คุณอาจจะไปขอพรเรื่องเงินไว้ หรือว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะติดขัดเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ พี่หมอฝนบอกเลยว่ามันกำลังถูกการฟื้นฟูแล้วคุณกำลังคว้าชัยกับเรื่องงานของคุณ ถ้าคุณกำลังมีไอเดีย ในการทำงานช่วงนี้นะคะ ให้ลงมือทำเลยค่ะ เพราะงานนี้แหละค่ะที่กำลังเข้ามาหาคุณกำลังสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณค่ะ นี่ทำมาค่ะขึ้น โอเค พี่มาฝนขอเปิดทั้งหมด10ใบไปเลยนะคะ เป็นพลังงานที่ดีจริงๆ พี่หมอฝนเห็นว่า คำอธิษฐาน ที่ก่อนหน้านี้คุณไปอธิษฐานไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพ ที่คุณนับถือ ท่าน กำลังมาให้ คำมั่นสัญญานั้นกับคุณ นั่นหมายความว่าคำอวยพรของคุณ คำขอร้องของคุณ กำลังจะ ได้รับผล ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะเวลาดึงดูดเงินดึงดูดทองจริงๆ คุณจะทำอะไรก็ทำมาค้าขึ้นค่ะ คุณ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะ พบเจอคนที่ ไม่ได้จริงใจกับคุณ คนที่สร้างปัญหาให้กับคุณ คนที่ เข้ามาในชีวิตคุณแล้วทำให้คุณไม่มีความสุข คุณกำลัง ได้รับ การฟื้นฟู และตอนนี้พลังงานของคุณผลักคนพวกนั้นออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ผลักคนที่ไม่ใช่ของคุณออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครยังอยู่กับคนที่ไม่ใช่ พี่หมอฝนบอกเลยว่าพลังงานของคุณในภายใน ของคุณ ช่วงนี้คุณกำลังทำภายในของคุณดีมากๆ ดีจนคุณกำลัง ผลัก พลังงานที่ไม่ใช่ออกไป ลองดูนะคะ มันอาจจะมีจังหวะชีวิตเข้ามาให้กับคุณ มีสถานการณ์ที่ต้องผลักคนที่ไม่ใช่ออกไป มันจะมี2กรณีในการผลักนะคะ เช่น ถ้าคุณอยู่ใน ที่ที่ไม่ใช่ มากๆ มากกว่าที่ที่ใช่ของคุณ เขาจะผลัก คุณออกมาจากที่ตรงนั้นเพื่อไปเจอที่ที่ใช่ แต่ ถ้า ที่ตรงนั้นเป็นที่ที่ใช่ของคุณ แต่ว่ามีคนที่ไม่ใช่อยู่รอบๆตัวคุณ เขาจะผลักคนที่ไม่ใช่ออกไปค่ะ พยายาม ฟังสัญญาณจากเบื้องบนนะคะ ว่าเขากำลังนำทางอะไรให้กับคุณ ขอให้คุณพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ถ้าคุณกำลังเจอสัญญาณที่เขากำลังผลักคนที่ไม่ใช่หรือว่าผลักคุณออกมา พยายาม ใช้ความคิด ใช้สติปัญญา และหยุดนิ่งเพื่อฟังสัญญาณนั้นให้ชัดเจน อย่าใช้ความอยากนะคะ ความอยากอาจจะทำให้คุณ ใช้กิเลสตัณหาในการนำทางอาจจะเลือกทางผิดค่ะ อาจจะมองทางไม่ชัด แต่ถ้าเกิดคุณใช้ สติปัญญาใช้ความนิ่งเพื่อฟังสัญญาณที่ชัดเจน และใช้ความกล้าหาญที่จะพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง คุณจะเลือกมันถูกค่ะ คุณจะฟังสัญญาณของ Higher Self ได้ถูกต้อง และช่วงเวลานี้เขากำลังผลักคนที่ไม่ใช่ของคุณออกไปค่ะ ลองใช้ใจสัมผัสนะคะ ใช้ใจ ใช้ความคิด ใช้จิตวิญญาณของคุณสัมผัสค่ะ จักรวาลเบื้องบนกำลังให้คำมั่นสัญญานั้นกับคุณ และเขากำลังเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณ ให้คุณได้รับสิ่งที่คู่ควรค่ะ ช่วงนี้นะคะ ขอให้คุณ หมั่นทำบุญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ เพราะนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณแล้ว เป็นช่วงเวลาที่คุณ มีพลังงานภายในที่สมบูรณ์ จนคุณ ควรที่จะ แผ่เมตตา หรือ มีจิตกรุณาให้กับ ทุกๆดวงจิตทุกๆดวงวิญญาณด้วย อย่าเก็บไว้แค่เพียงคนเดียวนะคะ เพราะว่าเก็บไว้ก็เป็นเพียงแค่บุญ แต่ถ้าเกิดคุณได้แผ่เมตตาให้กับ ดวงจิตดวงวิญญาณที่เขารอคอยบุญกุศล คุณจะได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศล บุญกุศลนั้นจะหนุนนำให้คุณไปพบเจอสิ่งที่ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปนะคะ ถ้าคุณทำบุญคุณอาจจะได้แค่100แต่ถ้าเกิดคุณแผ่เมตตาคุณอาจจะได้คูณ10ไปอีกนะคะ ขอให้คุณทำบุญและก็แผ่เมตตาให้กับทุกๆดวงจิตทุกๆดวงวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นทุกๆดวงวิญญาณที่คุณรู้จักหรือไม่รู้จักนะคะ ขอให้คุณมีจิตเมตตาและกรุณาแผ่เมตตาให้กับเขาช่วงนี้ค่ะ และเขาจะกลับมา หนุนนำชีวิตคุณคอยช่วยเหลือคุณ ดังที่คุณคอยช่วยเหลือเขานะคะ และคุณจะได้รับความร่ำรวยในชีวิตค่ะ เพราะช่วงนี้เป็นพลังงานของคุณที่ดึงดูดเงินดึงดูดทองอยู่แล้ว และเป็นจังหวะชีวิตที่ดีมากๆ เพราะพลังงานภายในของคุณเต็มเปี่ยม คุณจะมีไอเดียค่ะ ไอเดียที่ผุดขึ้นมาหาคุณในช่วงนี้ มันทำให้ชีวิตของคุณ ได้พบเจอสิ่งที่ถูกต้อง ได้พบเจอไอเดียที่ใช่ และคุณจะได้เจองานที่มั่นคงกับคุณค่ะ และนี่เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะคะ จักรวาลยกนิ้วให้กับพลังงานของคุณมากเลยค่ะ นั่นหมายความว่าคุณทำพลังงานก่อนหน้านี้มาดีมากๆ พี่หมอฝนขอเปิดไพ่อีก3ใบเพื่อเป็นไพ่ปิดจบของพลังงานของคนที่ผ่านเข้ามาในแรนดอมวันนี้นะคะ พี่หมอฝนรู้สึกว่าพี่หมอฝนได้รับพลังงานดีๆกับทุกๆคนไปด้วยเลยนะคะ คุณทำพลังงานภายในดีมากๆเลยค่ะ ก็ไม่ต้องไปนึกถึงอดีตนะคะ เพราะว่าเขากำลังผลักพลังงานที่ไม่ใช่ เมื่อไหร่ที่คุณนึกถึงอดีตนั่นแปลว่าคุณยังเหนี่ยวรั้งอดีตไว้ ขอให้คุณเดินหน้าต่อโดยทิ้งอดีตไปค่ะ นั่นแปลว่าคุณกำลังตัดกรรมกับสิ่งที่มันไม่ใช่ออกไป โอเค ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณ ต้องกลับมาพัฒนาตัวเอง พัฒนา ทุกสิ่งทุกๆอย่างภายในตัวของคุณ เพราะมันเป็นช่วงที่ ขาขึ้นของคุณจริงๆ เป็นช่วงที่เทวดาอวยชัยให้กับคุณ ผลสำเร็จ ที่คุณกำลังทำในช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้เห็นผลณวันนี้เลย ขอให้คุณรอคอยหน่อยค่ะ รอคอยมันหน่อยนะคะ เพราะว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะต้องมีจังหวะที่ ลงมือ มีจังหวะวางแผน มีจังหวะลงมือทำ และมีจังหวะในการออกดอกออกผล ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการวางแผนและลงมือทำของคุณค่ะ มันอาจจะยังไม่ได้ออกดอกออกผลทันที เงินทองอาจจะไม่ได้วิ่งเข้ามามากมายทันที แต่วิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณดึงดูด มันจะมีวิ่งเข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่ามันจะอาจจะไม่ได้เทมาให้คุณทีเดียวในช่วงนี้ เพราะคุณอาจจะต้องรอคอย การออกดอกออกผล ไปก่อน แต่ว่าสิ่งที่คุณทำณช่วงนี้ ช่วงไอเดียที่คุณคิดณช่วงนี้ มันจะส่งผลและออกดอกออกผลให้กับคุณอย่างแน่นอน แต่มันจะทยอยทยอยเข้ามาให้คุณค่ะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้เป็นเงินก้อนโตมาก แต่พี่หมอฝนบอกเลยว่า มันจะนำพาซึ่งความมั่งคั่งและความมั่นคงให้กับคุณ และคุณจะได้เก็บดอกออกผลเงินของคุณที่คุณทำวันนี้มันจะได้รับในภายหน้าอย่างแน่นอน พยายาม ใช้ความคิดใช้ไอเดียช่วงนี้นะคะ เพราะไอเดียช่วงนี้กำลังเรียกเงินเรียกทองให้กับคุณค่ะ ไอเดียช่วงนี้กำลังกวักเงินกวักทองให้กับคุณ คุณจะร่ำรวยด้วยความคิดของคุณค่ะ ไอเดียที่ผุดขึ้นมาช่วงนี้ของคุณมันจะสร้างความร่ำรวยให้กับคุณนะคะ มันอาจจะไม่ได้ออกดอกออกผล แต่ว่าจักรวาล ให้คำมั่นสัญญากับคุณและชี้ทางให้กับคุณว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้นอย่างแน่นอน ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของ การสร้างก็ต้องสร้าง และคุณจะได้รับผลผลิตและได้เก็บเกี่ยวผลผลิตที่คุณกำลังสร้างนี้ไปอย่างแน่นอน ขอให้ทุกคน เชื่อมั่นในความดีของตนเอง เชื่อมั่นในพลังงานของจักรวาล เชื่อมั่นว่า ถ้าเราทำดี เราจะได้รับสิ่งที่ดี ถ้าเราคิดดี เราจะได้พบเจอสิ่งที่ดี ขอให้เชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมนะคะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะ หากที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม ได้เกิด การเบียดเบียนในสังคม ที่ทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ ให้คุณลืมอดีตนั้นไปค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณไม่กลับไปคิดอดีต นั่นแปลว่าคุณตัดกรรมนั้นได้ค่ะ ถ้าคุณยังคิดอดีต นั่นแปลว่าคุณยังเหนี่ยวรั้งอดีตและเหนี่ยวรั้งกรรมนั้นไว้ มันอาจจะมาส่งผลกระทบให้กับคุณในปัจจุบันและในอนาคตได้ ขอให้คุณรีบตัดกรรมนั้นเลยค่ะ จะได้ไม่ส่งผลกระทบในปัจจุบันของคุณ และคุณจะเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ และเป็นคนที่มั่งคั่งในปัจจุบันค่ะ และถ้าปัจจุบันของคุณอุดมสมบูรณ์ ปัจจุบันของคุณมั่งคั่ง อนาคตของคุณก็จะสมบูรณ์และมั่งคั่งตามไปด้วยนะคะ ขอให้คุณ ใช้ช่วงจังหวะ นี้ในการคิดไอเดียและลงมือทำได้เลยค่ะ นี่เป็นพลังงานที่จักรวาลเบื้องบนกำลังบอกคุณว่า หากคุณได้พบเจอไอเดียในช่วงนี้ลงมือทำได้เลยค่ะ คุณจะได้ เก็บดอกเก็บผลในอนาคตของคุณอย่างแน่นอนค่ะ พี่มาฝนยินดีกับพลังงานวันนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ พี่มาฝนไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ